โอ้ ฝนตกก็บ่อยู่เนาะ ไปลงไปเบิ่งเอา โอ้ย กำลังคล้องว่าตลาดบ่มาแล้วว่ะ เออ สบายดีพี่น้อง มีแต่นางหมู่อยู่ผู้เดียวได้มื้อนี้นะ พวกนี้เมือวิทย์เมื่อกี้นี่ เมือบ้านย่าเขาเมื่อกี้นี่ เอามดแดงไปหาหมอนี่ มดแดงไข้บ่เซา ไปมาแล้วเทื่อหนึ่ง กินยาแล้วบ่เซา เอาหยัง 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 เอาได้ไหม ป้า ตัวซุปแดง เอาหยัง เอา เอาไว้ฝนตก ซุปแดง เอาตัวใด โอ้ ของหลายเนาะ ฝนตกผัด เอานะแม่ เอานะแม่ มันบ่มีได้ของหลิ้นนะ เอาโลด เอาของกินนะ ไว้ฝนตกห้ามเพิ่นนี่ ตกห้ามเพิ่นห้ามโต เออ เท่าใดแอปเปิ้ลนะ เออ เอาโลด แอปเปิ้ล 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 มีบ่ซี้นแห้งนะ เออ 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 สิเอาซี้นแห้งไว้ป้อนมัน เท่าใดผักหอมนี่ เออ เอาผักหอมไว้ตำแจ่วพร้อม ถือเอาแอปเปิ้ลแล้วขึ้นเฮือน กล้วยมันอันนั้นน่ะ ไป ไปขึ้น ฝนตก เออ ซี้นแห้งกับผักหอม เอาโลด ซี้นแห้งกับตัวใดกะ
ลืมเอาถุงยางใส่
เออ กะยา 15 20 ผู้ที่ 30 ได้นี่เนาะ เอาผักหอม เช้านี้หมดไปแล้ว 30 บ่เบิ่งสิเอาหยังอีกว่าไว้กินนี่ ว่าแต่บ่มีแนวกิน หาแนวกินนำตลาดน้อยก่อน แนวกินกับข้าวผัดบ่ค่อยมีเนาะ เป็นปิ้งผัดบ่ปานใด เท่าใดหมากสะเวอร์นี่ 5,000 บ่ เออ เอาโลดสิหนึ่งจ้ำแจ่วกิน 35 หมากเผ็ดดิบมีบ่น่ะ
ดิบนี่
เออ เท่าใดเผ็ดดิบนะ เออ เอาโลด 3-40 <laughs> เออ 5,000 บ่น่ะ แสดงตำแจ่วบาทหนึ่ง เท่าใดแหละ 15 20 30 40 แหละ ป้าโท เผลอบาทเดียว 40 ไปเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเด้อ เผลอบาทเดียว 40,000 ไปเลย ขายแต่บ่ขายหน้าเว้ย อ้าว 40,000 เงิน ใจ โชคดี แถมบ่นี่นะ โอ้ ขอบใจ ขอบใจ โอ้ มื้อนี้มีแถม มื้อนี้มีแถม คิดว่าสิบ่มาแล้วได้ ฝนตกเจ๊กๆ ไปต่อพี่น้อง มันอยู่กับลูกสาวสองคนจ้า โอ้ ฝนตกก็แข่งพี่น้อง คันบ่ไปเฮาผัดจักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ รายได้เฮาผัดริบหรี่หั้นนะ ก็ฝนตกก็ต้องไปหั้นแหละ พอไปได้ก็ไป คันบ่จำเป็นอีหลีก็บ่อยากหยุดพู้นแหละ เฮาผัดปากท้อง เฮาผัดกินอยู่คู่มื้อ แม่นแต่ว่า อย่าว่าคู่มื้อ มื้อละสองสามคาบ ผัดกินอยู่เรื่อยๆ จำเป็นต้องได้หา ว่าสิลงมาอยู่ลุ่มลูกก็บ่ลงพู้น อยู่นี่ เฮาก็ออกมาอยู่นอกเอาพี่น้อง พวกสูเผาเฮือนดีๆ นะ กลางคืนน่ะนะ ไอ้หมาสองตัว อย่าให้เลี้ยงเสียข้าวละล่าได้ พากันออกมานอนอยู่นอกหั้น บ่ได้อยู่ในพี่น้อง งัวก็บ่ได้ออกกินหญ้าเบิดมื้อเลยเด้ ฝนตกก็ได้ซักบัดนี้ ซักก็ไคดอก มันมีบ่อนอันห่มไว้แล้วก็มันโล่งแน่ แล้วก็ยับออกห่างๆ กันพี่น้อง เครื่องก็ อุ้ย หนทาง โอ้ เบิ่งสิย่างมาเบิ่งหนทาง จับเอา จับเอา คราวหนึ่งฮอด 40 50 อุ้ย ตายแล้ว ตลาดน้อยเอ้ย มีแถมอีกมื้อนี้ โอ้ย โชคดีพี่น้อง ฝนตกมีแถมให้ ย่านขายของบ่เบิดบ่ จังมาแถมให้นี่ เว้าหยอกคือสิดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีน้ำใจเนาะ ซื้อเพิ่นคู่มื้อคู่มื้อ แถมเคยอันเหมาเพิ่นก็เคย เพิ่นก็มีน้ำใจอันแถมให้ ถือว่าโชคดีพี่น้อง ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ ขายได้ขายหมาย ฝนตกก็ขอให้ขายเบิดๆ เด้อ เอิ้นตำหลังเขาอีกได้ <laughs> ฝนตกก็ให้ขายเบิด ทางบ้านยามต้อนยามลี้ เฮานี่บ่มีต้อนมีลี้ให้ยามพี่น้อง เขาตึกสะดุ้งลงห้วย อ้อย ไก่สิไปตอดกินในของสัน ส่วนลูกลงมานอนอยู่ลุ่มก็ไม่ลงมา กินข้าวอยู่เทิงพู้นแหล้ว บัดนี้ลูกข้อยก็บ่ลงมาแล้ว พี่น้องเอ๋ย เพิ่นสิลงมาบ่ ฝนตก ส่วนมันคงบ่ได้ลงมาอยู่ลุ่มแต่เหิงเลยเด้ แต่เก่านะแม่ กลางเว็นเลยแม่เลยพาลงมาอยู่ลุ่มนำแม่เรียบ ตั้งแต่ลุงบ่ทันมา ลุงมาบ่มีบ่อนอยู่แล้วขึ้นมาหอบ กลางเว็นกะขึ้นมาหอบอยู่แต่เฮือนตัวเองพู้นแหละ แล้วก็เคยเลย แล้วก็บ่อยากลง โอ้ย ตุ้มผ้า เบิ่งอันโทรศัพท์ กินแอปเปิ้ล เออ มีความสุขว่าติ ฮาโธ่ ผู้ แอปเปิ้ลก็ข้างบ่อน โอ้ย คักเด้ ผ่อนลงแน่เสียงโทรศัพท์ จะหาล้างก่อนลูก โอ้ย มาให้แม่ล้างให้ก่อน อย่าแกว่งหัว มันเปื้อนสกปรกนะ เออแม่ล้างแล้วแม่ใส่ถุงให้เลย แล้วสิกินหยังบัดนี้นะ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อน นั่งลงแล้วก็เอามือขึ้นนบสบายดีจบดี ปิ่นมา เออ มามาแม่เฮ็ดให้กินมา
เอาเดี๋ยวนี้อมเจมหนาตุ่มเนี่ย
โอ้ยอยากตีด่าคนเด้ แกะให้ผัดบ่กิน อยู่กับลูกสองคน มีแต่สีนอนเว้นให้มันคุ้มกับบรรยากาศปฏิพี่น้อง นอนกับบ่หลับดอก นอนอยู่สั่นแหละ ฝนเปรยๆมึงดูมึงดู เสียอะไรเนาะ
ต่อยนอนนอนดอนนอนต่ำหนุด ภาษาจุดอนนน เจือจำดีดีโน
ค่ำมืดเลยสิให้พ่อมานอนนำ แล้วสิปลุกพ่อ
จุดอนนนดอนนี่นะโน
ปลุกพ่อมานอนเสื่อนำ เฮ็ดหยังแนวนั้น กินดีๆแม่ล้างแล้วแล้วผัดไปเฮ็ดแนวนั้นโว้ย เบิ่งขี้ซบนะ เบิ่งขี้ซบนะอย่าลิ้นเปื้อนนะหมู่โอ้ยเสียดายได้ซื้อเป็นเงินเป็นคำนะ ฮันดี ฮันดี กะซั่นแล้วข่อยบ่ได้เอาให้เด้อมื้อหน้าเด้อ
เอาใจอันนี้แต่
ตกทั้งวันพี่น้อง บ่ได้ขยะขยายเลยฟอยอยู่แบบซี้
ตาหน้าตาหน้าที่ตาเอ้ย
คุณเด้อคุณเด้อ ขอบคุณ 110 ซับพี่น้อง อย่าเว้า โอ้ย อย่าสอนแม่ พี่บ้าพี่บอมาใส่ 110 ซับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อ้าว หลั่งกันเข้ามากดติดตามไวๆพี่น้อง ให้ผ่านไวๆเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้อง หากะหลักพัน หากะได้หลักร้อยพี่น้อง หากะได้คนติดตาม 1,000 ขึ้นเมือเนาะ หากะได้ 100 พี่น้อง 100 ปลายเนาะ ส่ำนี้กะโอเคสำหรับเฮา เอาแอปเปิ้ลมาให้แม่กินแหน่ ซื้อตลาดน้อยนะ เออ ว่าเพิ่นตลาดน้อยแล้วกะเพิ่นแถมให้เฮา จักเพิ่นได้กำไรกำไรส่ำใดเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นเด้พี่น้อง เฮาก็บ่ได้ฮ้องขอ <laughs> เพิ่นแถมเองเพิ่น กับมื้อนี้ฝนก็ตกแหน่ คันสมมุติว่าบ่ขายบ่ออกก็สิเสียดายแหน่ก็บ่จักเนาะ ตลาดมาสิซื้อแบบใด ซื้อแบบเฮากินนะ เออ เมี่ยงโคน อันนั้นเพิ่นกินตัวอันตลาดน้อยแถมอันนี้พี่น้อง เมี่ยงโคน เว้าดู เว้าให้มันแจ้งๆนะ เมี่ยงโคน
เมี่ยงโคน
หยอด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 สิใกล้เป็นอีแหงแล้วนะนี่นะ ขึ้นเด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อแก้มเกิมก็บ่มีแหละข้อข้างก็บ่มีแหละหายไปเบิดแหละ อยู่กับลูกสองคนมื้อนี้นะพี่น้อง ฝนก็ฝอยฝอยโปรยโปรยลงมาบ่ได้ขาดส้มขาดสาย พากันกินแล้วก็นอนก่อนแล้วก็นินพี่น้อง อีหยัง
น้องตายิ้มเต่าดี
โอ้ยยอมได้ข้าวจี้กะจี้ให้ได้เช้านี่ก็มื้อแลงพุ่นแล้วจังกินใหม่ สิไปดังไฟจี้อีกเช้าใด
น้องตาดาวเบียนู่
เปียกเปื้อน อย่าเข้าโรงเรียนอีกแหละ เข้าโรงเรียนยังฝนตกฝนตกฝนตก ตีนแห้งแล้วก็บ่อยากลงไปเปียกอีกได้ลูกเอ้ย
นู่ต้มเต่าโต๊ะโต๊ะดาดาวเบียไหนเอือดมนู่
อิหยังก็
ต้มเต่าโต๊ะโต๊ะดาดาวเบียไหนเอือดมนู่
อ๋อ เออฝนเซาตกพู้นแล้ว ลูกจังเข้าโรงเรียนใหญ่เอ้ยผล หมอถามว่าฝนเซาตกผู้จังเข้าโรงเรียนใหญ่เอ้ยผล อีเราจะเข้าแห้งบ่โรงเรียนน่ะ โอ้ยแม่พาไปบัดคือบ่เข้าห้องก็คือกินขนมอยู่ข้างห้องเซยอยู่
เต่าตัว เต่าหน่อยเอือดมเบื่อ
อ้าวอีแล้วเข้าโรงเรียนน้อยพี่แล้วอีแล้วสิไปเข้าโรงเรียนใหญ่เอ้ยผลเฮ็ดหยัง หมู่ หมู่ บ่แม่นมึงตัดผมอีกบ่พ่อมึงเอามีตัดลงไว้ลุ่มน่ะกูเว้าเลยนะฮะ โอ้ย ตัดผมอีกบ่มื้อนั้นน่ะ
เออ
โอ้ยพ่อน่ะบ่ได้ อีหยังหายอยู่เรื่อยๆบอกว่ามีตัดนะเอาขึ้นไว้สูง ตัดหนวดแล้วแล้วว่าอยู่หลังตู้พู้ไปไว้ในนั้นน่ะโทรทัศน์นะลูกมันก็จับแล้วเฮาผัดบ่เห็นพี่น้อง อันเห็นอยู่เพิ่นไปหลิ้นนะหั่นน่ะบ่คิดว่าเป็นมีตัดพ่อเพิ่นมาตัดผมอีกแล้วเด้น่ะ เดี๋ยวมาสิเอาหลักฐานให้พ่อมึงเบิ่ง ให้บ่เคยพัง ให้พ่อเจ้าน่ะบ่เคยพังไผสิจักเอาเพิ่นป้าในหั่นบ่ได้เห็นเฮ้ยเนาะบ่ได้ป้าเธอไปเบิ่งมีตัดบ่แม่นลักตัดผมอีกแล้วบ่วะ
จ่อยจีต้าเอ้ย
จ่อยพี่บ้า
เออ
<laughs> อย่าเว้าแนวนั้นลูก <laughs> อำลาพระจากเด้อเด้อ โอ้ยอามีตัดไว้ตามลูกมาตัดผมอีกแล้ว ลูกผมลูกคนละพ่วมยาว โอ้ยหึนจ่อยเด้ มามื้อแลงก่อนสิหายจ่อยไม่หายจ่อยเด้อ
ดอ
เป็นหยัง
จ่อยอ่ะ
บ่ให้หาย บ่ให้หายแล้วจ่อยเฮ็ดมีตัดอยู่ลุ่มเลยให้ลูกตัดผมตัวเองอันนี้นะ
เอา จ่อยอ่ะนู่
ให้จ่อยให้โน่โอ้ ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดจ่อยน่ะเฮ็ดผิด จ่อยเฮ็ดผิดแม่ก็ต้องให้ แม่บ่ได้ผิดจ่อยก็บ่ได้ให้แม่แต่ว่าคือร้อยนั่นแหละร้อยเฮ็ดผิดแม่ก็ต้องให้ร้อยเจ้าหน่อยนี่แม่ให้ร้อยพร้อมนี่ไปตัดผมตัวเองนี่ เอ้า สิหัว บัดแล้วไผอยากได้ผมแบบนั้นแบบนี้ ไผไปตัดมันเฮ็ดอีหยัง
จะนอนดีโดดโดดดี
บะ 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 เบิ่ง ตีปากตัวเองแม่ว่าบ่ม่วนนะ อย่าเว้าเนี่ยบ่ดีนะ แม่บอกอยู่ อำลาพาจากพี่น้อง พบกันคลิปหน้า พ่อเพิ่นน่ะต้องก็บ่ได้ มีแต่ให้เขามาตีแม่พี้แล้ว